สวัสดีจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะค่ะพอดีเมื่อวานค่ะได้ไปหาพี่ต้อมค่ะพี่ต้อมเป็นพี่ที่เคารพรักนะคะค่ะก็คืออยู่ในไซปรัสนะคะ พี่ต้อมคนที่มี สวนผักค่ะที่มีผักขายเยอะๆนะคะ ค่ะก็คือพอดีไปนะคะเห็นมือของพี่ต้อมค่ะมีลักษณะผิดปกตินะคะก็เลยสอบถามแกนะคะ พี่ต้อม เกิดอะไรขึ้นคะทำไมคือนิ้วมือนะคะมันงองอนะคะค่ะพี่ต้อมก็เลยบอกว่าตัวเองเป็นโรค ไขข้อกระดูกเสื่อมนะคะเดี๋ยวเรามาฟังพี่ต้อมพูดเลยนะคะค่ะว่าโรคนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะค่ะก็คือแม่บ้านไซปรัสมีความกังวลนิดๆนะคะก็คือเนื่องจากตอนนี้ตัวเองอายุเริ่มเยอะค่ะก็คือว่าเราไม่รู้ค่ะว่าเราจะเป็นโรคนี้ตอนไหนแล้วก็คือโรคนี้เกิดจากอะไรนะคะก็คือพี่ต้อมเขามีประสบการณ์ค่ะก็เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ย คือมือป้านะ คือว่าไปรักษานะที่นี่ก็17 ปีแล้วประเทศไซปรัสนะแต่หมอก็ถามว่า เธอปวดมา ปีประมาณเท่าไหร่ปีไหน แต่ป้าก็ตอบหมอไม่ได้เพราะว่าช่วยสามียกไวน์ขึ้นรถ10 ล้อ ลงแล้วก็ ยกของเราที่จะไปส่งของอายานาบ้าทุกๆรอบๆบ้านนะ ที่เขามีออเดอร์เข้ามาหาเราว่าเราจะต้องเอาของไปส่งที่ไหนที่ไหนเราก็ช่วยกันส่งต่อกันไปยกกัน2939อะไรอะไรแบบนี้ แต่ว่าเราก็ไม่รู้สาเหตุว่ามันมาจากอะไรเพราะเราก็ไม่เคยทำงาน หนักมาก่อนเราก็ทำงานวายจากโกดังเนี้ยโกดังนี้ก็อยู่ตรงข้างๆบ้านเอง แต่ว่าหมอก็ถามว่า เธอป่วยเป็นแบบเนี้ยคร่าวๆปีพศไหน ป้าก็บอกว่าปีพศ2000เนี่ยอะไรนะ2515เอาอย่างนี้ฉันป่วยมาประมาณ10 ปีแล้ว10 กว่าปีเอาง่ายๆแบบนี้ โอเคเธอไม่ใช่เป็น ไม่ใช่ไทรอยด์แล้วก็ไม่ใช่ว่า กระดูกอะไรนะที่ว่าเขาอะไรอะปอดิโอไม่ใช่ปอดิโอ
โปลิโอ
ไม่ใช่
อืม
เขาบอกกระดูกเสื่อมหมอวินิจฉัยว่าเป็นกระดูกเสื่อมไปโรงพยาบาลกรุงเทพ
อืม
ที่กรุงเทพบอกว่าเป็นกระดูกเสื่อม เป็นมันกระดูกเนี้ยมันคือว่ามันไม่ทำงานแล้วมันไม่ work แล้วคือว่าเธอพยายามทำมันเท่าไหร่มันก็จะหักเท่านั้น คือไม่สามารถที่จะ ดึงเข้าหากันได้แล้ว
อืม
มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ตลอดชีวิตของเธอก็จะเป็นแบบนี้เธอก็จะปวดหมอแนะนำว่าถ้าปวดให้กินพาราเซตามอลไปให้แก้ ห่างไปก่อนแค่แก้ปวด
ค่ะ
ถามว่ามียารักษาไหม มันยังไม่มีคำวินิจฉัยว่ามียาตัวไหนรักษา ข้อกระดูกเสื่อมอันนี้ได้มันยังไม่ ค้นพบว่าจะมียาตัวอันไหนที่ว่าจะรักษากระดูกเสื่อมนี้ไปได้ คือว่าไม่ใช่นิ้วล็อกนิ้วล็อกเขาดัดนิ้วล็อกเนี่ยแล้วก็เคลือบมาหากันนะเนี่ยติดกันได้แต่ป้าเนี่ยไม่ใช่นิ้วล็อกป้าเป็นโรคกระดูกเสื่อมไปแล้วมันเสียสวัสดิภาพไปแล้ว ถามว่าป้าใช้มือถือได้ไหม ป้าใช้ได้แต่ จะถือไม่ได้แต่ต้องเอาวาง แล้วคุยกันได้ ถ้าจะถืออะไรอะไรหนักๆไม่ได้ หมอแนะนำให้ของตรงแขนค่ะคือว่าจะไม่ให้ถือถ้าถือก็เราจะเจ็บเราจะปวด แล้วก็เราก็ บางครั้งกระดูกตรงนี้ตรงข้อเนี้ยมันจะซ้นออกมา วางเป็นลูกฟุตบอลอยู่บนมือเราเลย เราก็พยายามไปเอาน้ำอุ่นๆน่ะกดให้ลูกฟุตบอลเนี่ยกระดูกเรานี่เนี่ยกดลงไป ให้มันเข้าตึ๊ก คือมันเข้าล็อกมันแล้ว คือว่าถามว่าหายไหมมันจะไม่มียาตัวนี้มา เขาวินิจฉัยมาแล้วว่าไม่มียารักษาโรคนี้ได้
อืม ค่ะ
เธอจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
forever เลย
ก็คือพี่ต้อมประมาณว่าเออพี่ต้อมทำงานหนักเนาะคือการยกใช่ไหมยก
ใช่ถูกต้องค่ะ ยกไวน์ค่ะ
ไวน์เป็นลังๆใช่ไหมมันก็เลยบางทีอาจจะทำ
ใช่ถูกต้องไวน์มันมี 12 ขวดค่ะในลังนั้น
โอ้โหก็คือว่ามันทำให้กระดูกเราเบี้ยวหรืออะไรช่วงที่เรายกเนาะมันก็เลยเป็นโรคไขข้อกระดูกเสื่อมใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้อง ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ค่ะคือว่า ตอนแรกหมอไล่นะที่ประเทศไซปรัสนะหมอไล่ให้ไปรักษาอเมริกาไปไทยแลนด์หมอไล่ไปนะก็ เราก็มาทะเลาะกับลูกบ้างทะเลาะกับสามีเราบ้างเราก็ไปรักษาเมืองไทยพอหมอเมืองไทยบอกว่า ลามา ก็รักษาไม่ได้ โรงพยาบาลกรุงเทพก็รักษาไม่ได้ก็ ทำได้อย่างเดียวคือทำใจ
อืมค่ะ
แค่นี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
เป็นโรคกระดูกเสื่อมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะต้องขอบคุณพี่ต้อมมากๆเนาะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะจ้า ค่ะสวัสดีค่ะ
อืมมันก็ยังโตขึ้นมาไม่ใช่เหรอถ้าเราตัดนะมันก็ยังมีลูกเล็กๆขึ้นมาไม่ใช่เหรอพี่
ถ้าเราตัดโคนมันไม่มีแล้ว
กอนั้นมันเยอะ
บริเวณแถวนี้นะคะก็คือเป็นบริเวณรอบๆบ้านสวนพี่ต้อมค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากสวีเดนนะคะมาเที่ยวไซปรัสนะคะก็เลยสั่งซื้อตะไคร้ สั่งซื้อมะละกอค่ะพวกเราก็เลยมาซื้อให้ค่ะ ลูกค้าจากสวีเดนนะคะค่ะสั่งซื้อมะละกอ4กิโลนะคะเอาพริกครึ่งกิโลค่ะแล้วตะไคร้บอกว่าเอาเท่าที่มีค่ะ นี่ก็คือบ่อน้ำบาดาลนะคะค่ะที่ใช้รดผักค่ะ อ๋อลืมบอกไปนะคะค่ะลูกค้าสั่งซื้อมะเขือพวงด้วยค่ะ2กิโลค่ะค่ะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะเรามากันตั้งแต่บ่าย2โมงค่ะ
ฟ้าค่ะ
ตะไคร้
ตะไคร้ค่ะ
ค่ะตะไคร้ค่ะตัดตะไคร้เอาไปสวีเดนค่ะ
1 โลค่ะ
โอ้โหเยอะเยอะ
ได้แค่นี้
บ้านสวนพี่ต้อมนะคะค่ะก็มีปลูกว่านหางจระเข้ด้วยนะคะปลูกไว้เยอะเลยค่ะ อู้พริกสีแดงสวยมาก ค่ะได้รับฟังพี่ต้อมพูดแล้วนะคะค่ะก็คือโรคไขข้อกระดูกเสื่อมนี่มีความเจ็บปวดนะคะพี่ต้อมบอกว่าเวลานอนนะคะจะต้องยกมือขึ้นเลยค่ะเพราะว่าปวดมากก็คือทำงานหนักไม่ได้ตอนนี้นะคะ ถ้ามีคุณหมอท่านไหนนะคะที่ชมคลิปที่มีความรู้เรื่องไขข้อกระดูกเสื่อมนะคะก็คืออยากจะแนะนำนะคะค่ะเรียนเชิญนะคะจะมีความยินดีอย่างมากเลยนะคะ ค่ะก็คือแม่บ้านไซปรัสไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะก็คือขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยนะคะค่ะช่วยกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะอัฟคาริสโต ก็คืออยากจะติดตามแม่บ้านไซปรัสก็ลองกดกระดิ่งดูนะคะค่ะแล้วก็คือเดี๋ยวจะมีเรื่องดีๆมาให้รับชมรับฟัง เกี่ยวกับประเทศไซปรัสนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ